โอ้ โอ้เอ้ย โอ้เอ้ย พี่โป้ โอ้ยเนาะ พี่โป้ก็เว้านำพ่อบ่เป็นเด้ แกงหยัง แกงเห็ดเผาะบ่น่ะ บ่ เห็ดเผาะบ่ เฮ้ย ขอเบียร์จักขวดนะ กินข้าวบ่แซ่บ เฮ้ย
อิหยังเด้อนี่
ขอเบียร์จักขวดแหน่ กินข้าวบ่แซ่บ
สิกินหยังคักแน่น มันบ่มีประโยชน์เด้ มันบ่ได้มีประโยชน์หยังเด้ เบียร์เหล้า กินข้าวนี่บ่มันสิมีเหี่ยมีแฮงเฮ็ดการเฮ็ดงานนั่น เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
กินพอได้ค่าของเมียมาแลงนี่นะ จักหน่อยจักขวด ได้ค่าของเมียจักหน่อยนี่นะ
อย่ามาลามกกับกู ไปเอากะสั่น เอาขวดน้อย
ขวดน้อยบ่